สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้า All New Pajero Sport นะครับ หลักการใช้งานสามารถสั่งเปิดด้วยรีโมทได้นะครับ สามารถสั่งปิดด้วยรีโมทได้นะครับ สามารถสั่งเปิดที่มือเปิดเดิมได้นะครับ บีบหนึ่งครั้ง อุปกรณ์ที่เราทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นโช้คฝั่งซ้าย โช้คฝั่งขวากรดูดบน แล้วก็เพิ่มเบ้าสวิตช์ปิดจากด้านท้ายนะครับ สามารถสั่งกดปิดได้เลยนะครับ อุปกรณ์รุ่นการดูดบนก็จะปิดนิ่มเงียบนะครับ คันนี้ได้ใส่ระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ สามารถสั่งเตะเปิดได้นะครับ สามารถสั่งเตะปิดได้นะครับ สามารถสั่งเปิดจากสวิตช์ด้านหน้ารถได้นะครับ สามารถสั่งปิดจากสวิตช์ในรถได้นะครับ อันนี้จะมาทดสอบระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ เมื่อมีคนยืนฝางอยู่นะครับ ฝาท้ายลงมานะครับ จนก็จะหยุดนะครับ ก็จะเด้งขึ้น อันนี้ก็จบรีวิวงานติดตั้งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ